กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นกรง กรงนั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อที่จะใช้ในการกักขังสิ่งมีชีวิตต่างๆ หรือแม้กระทั่งใช้ในการกักขังคนด้วยกันเอง ดังนั้นแล้วการฝันเห็นกรงจึงมักมีความหมายที่เกี่ยวข้องอยู่เสมอเกี่ยวกับเรื่องของอิสรภาพ ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณได้ฝันเห็นกรงสัตว์ หรือกรงที่ใช้สำหรับกักขังสัตว์ ความฝันนั้นทำนายว่า คุณกำลังจะได้รับอิสระในการใช้ชีวิต จะไม่ถูกคอยรังควานหรือบีบบังคับจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคู่ครอง หรือเจ้าหนี้หรือผู้มีอำนาจเหนือกว่า แต่นะครับ ถ้าหากว่าในความฝันนั้น กรงที่คุณได้เห็นมันเป็นกรงนก หรือกรงที่ใช้สำหรับกักขังนก ความฝันนั้นจะทำนายว่า คุณจะถูกจับคลุมถุงชน จะถูกจับให้แต่งงานอย่างไม่เต็มใจ โดยที่คุณไม่ได้อยากจะแต่งงานด้วย เปรียบเสมือนกับการที่ต้องเป็นนกน้อยในกรงทองนั่นเองครับ ตัวเลขมงคลสำหรับผู้ที่ฝันเห็นกรงสัตว์ได้แก่ 22 24 44 ส่วนตัวเลขมงคลสำหรับผู้ที่ฝันเห็นกรงนกได้แก่ 678 687 876